I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่หงส์ไก่ชนะราชันคว้าเอนโซและจูด มีรายงานจากโปรตุเกสอ้างว่าลิเวอร์พูลใกล้ที่จะเอาชนะเรอัลมาดริดในการคว้าตัวเอนโซเฟอร์นันเดสกองกลางจากเบนฟิก้าและเจ้าหนูจูดเบลลิงแฮมของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีสองเด้งเลยนะครับท่านแฟนราชาทุกข่าวเรอัลมาดริดและหงส์แดงลิเวอร์พูลครับระบุว่าทั้งสองแข้งเป็นเป้าหมายหลักของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์หน้าโดยมิดฟิลด์ทั้งสองคนต่างก็โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นในศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์ ปัจจุบันลิเวอร์พูลนะครับกำลังนำหน้าเรอัลมาดริดและแมนเชสเตอร์ในการแข่งขันเพื่อแย่งลายเซ็นของจูดเบลลิงแฮมซึ่งอาจมีมูลค่าสูงถึงหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์โดยดาวเตะในวัยสิบเก้าปีถือเป็นเป้าหมายอันดับที่หนึ่งของเจเก้นคล็อป และในขณะที่พวกเขานำหน้ามาดริดในการไล่เลือตัวจูดเบลลิงแฮมหงส์แดงก็มีข่าวว่าบรรลุข้อตกลงล่วงหน้ากับผู้ติดตามของเฟอร์นันเดสในวัยยี่สิบเอ็ดปีแล้วตามการรายงานจากลาแคปิตอลสื่อชื่อดังของโปรตุเกส รายงานอีกฉบับจากหนังสือพิมพ์ของโปรตุเกสอย่างโอโจโกก็ยังเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลสัญญาว่าจะจับคู่ให้เท่าเทียมกันกับทุกข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาเพื่อคว้าตัวดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาอีกด้วย รายงานดังกล่าวอ้างว่าเฟอร์นันเดสอยู่ในกำมือของลิเวอร์พูลแล้วและดาวเตะในวัยยี่สิบเอ็ดปีซึ่งมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่หนึ่งร้อยสองล้านปอนด์หรือราวหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรก็เอ็นเอียงไปที่ทีมลิเวอร์พูลและอยากเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกนะฮะ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการอ้างว่าการย้ายทีมมีแนวโน้มจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์โดยหงส์แดงหวังที่จะหลีกเลี่ยงการจ่ายค่าฉีกสัญญาฉบับปัจจุบันของเขาโดยเจอร์เก้นคล็อปตั้งใจที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับแผงมิดฟิลด์ของเขาด้วยนักเตะพรสวรรค์ของผู้เล่นอายุน้อยโดยพิจารณาจากเจมส์มิลเนอร์ ติอาโก อาคันตาลาและจอร์แดนแฮนเดอร์สันต่างก็อายุเกินสามสิบปีกันหมดแล้วเอนโซ เฟอร์นันเดสและจูดเบลลิงแฮมถูกมองว่าเหมาะสมมากนะครับที่จะมาสืบทอดเหล่ามิดฟิลด์ตัวเก่าของลิเวอร์พูลหลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์นะครับแฟนๆเตรียมเฮได้เลยนะครับโอ้โหดีลนี้ไม่น่าจะพลาดนะฮะ ต้องพึ่ง Google ลาลาน่ายันไม่รู้จักเจอร์เก้นคล็อปในใหม่ของลิเวอร์พูล Who is Klopp อดัมลาลาน่านะครับอดีตกองกลางคนดังของลิเวอร์พูลเขายอมรับแบบไม่อายว่าไม่รู้จักเจอร์เก้นคล็อปกุนซือคนใหม่ที่ย้ายเข้ามากุมบังเหียนหงส์แดงถึงขนาดต้องค้นหาข้อมูลของผู้จัดการทีมชาวเยอรมันใน Google เลยทีเดียวลาลาน่านะครับย้ายจากแอนฟิลด์ไปยังค้าแข่งกับไบรตันสโมสรร่วมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อยู่ในปัจจุบันได้ย้อนความทรงจำเมื่อครั้งที่เจอร์เก้นคล็อปได้รับการแต่งตั้งเป็นกุนซือคนใหม่ของทีมลิเวอร์พูลเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบห้าแทนที่เบรนแดน โรเจอร์ว่าเขาไม่รู้จักอดีตนายใหญ่ทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และจำเป็นจะต้องค้นหาข้อมูลของเขารวมถึงสไตล์การเล่นแบบ gegenpressing อีกด้วยเช่นเดียวกันผมจำได้ว่าผมกำลังอยู่ในช่วงรับใช้ทีมชาติอังกฤษและเขาก็ได้รับการแต่งตั้งผมจำได้ว่าผมพิมพ์ชื่อของเขาลงบน Google เพื่อดูว่าสไตล์ฟุตบอลของเขาเป็นแบบไหน อดัมลาลาน่าซึ่งย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบสี่ และค้าแข่งกับหงส์แดงรวม หก ปี เปิดเผยเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม อะไรคือ Gegenpressing คุณต้องค้นคว้ามัน และมันก็เหมือนกับการเล่นแบบรุมกดดัน และวิ่งตลอดเวลา ผมคิดว่ามันเป็นแนวทางที่ฟุตบอลที่ผมชอบ เขาต้องการให้ทีมเล่นโดยมีอารมณ์ร่วม อันหนึ่ง รวมแล้วอดัมลาน่าลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นัด ก่อนย้ายไปร่วมทีมเจ้านกนางนวลไบรตันในปี สองพันยี่สิบ หลังประสบความสำเร็จได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกร่วมกับลิเวอร์พูลสมัยที่เจอร์เกนคล็อปคุมทัพนะฮะ นูเยสเข้าแคมป์หงส์ซ้อมที่ดูไบแล้ว ดาร์วิน นูเยสถูกจับภาพได้ว่ากลับมาซ้อมกับลิเวอร์พูลแล้วนะครับโดยเข้าร่วมแคมป์เก็บตัวที่ดูไบหลังจากทีมชาติอุรุกวัยตกรอบแบ่งกลุ่มฟุตบอลโลกที่กาตาร์ การล่าค่าตัวแพงระยับของหงส์แดงนะครับแทบจะไม่มีอะไรให้น่าจดจำในทัวร์นาเมนต์แมตช์ใหญ่ดังกล่าวโดยไม่มีทั้งประตูหรือแม้แต่กระทั่งแอสซิสต์ขณะที่ทีมชาติอุรุกวัยก็ไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้ นูเยสออกมาโพสต์ขอโทษชาวอุรุกวัยที่ทำให้ทีมชาติต้องตกรอบอย่างรวดเร็วโดยเป็นเกาหลีใต้ที่แซงหน้าพวกเขาเข้าไปเล่นในรอบน็อกเอาท์แทน หลังจากคว้าชัยชนะเหนือโปรตุเกสล่าสุดกองหน้าในวัย ยี่สิบสาม ปีเข้าร่วมแคมป์กับหงส์แดงลิเวอร์พูลที่ดูไบแล้วนะครับโดยหอกรายนี้กลับมาซ้อมกับทีมหลังจาก สิบ วันที่อุรุกวัยลงเล่นรอบสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง กับกานานูเยสทำไป เก้า ประตูจาก สิบเอ็ด นัดนับตั้งแต่ย้ายจากเบนฟิก้ามายังลิเวอร์พูลโดยค่าตัวรวมกัน แปดสิบห้า ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็อาจไม่ได้มีส่วนร่วมเกมที่หงส์แดงจะพบกับเอซีมิลานในการแข่งขันที่ดูไบซูเปอร์คัพนัดที่สองของทีมในวันศุกร์นี้นะครับโดยลิเวอร์พูลแพ้ลียงมา หนึ่งสาม ในเกมที่แล้วขณะที่ทีมของเจอร์เก้นคล็อปกำลังเตรียมที่จะกลับมาลุยพรีเมียร์ลีกอีกครั้งในช่วงปลายเดือนนี้เขาจะกลับมาเป็นกำลังสำคัญในแนวรุกของลิเวอร์พูลหลังจากที่ลุยส์ ดิอาซได้รับบาดเจ็บอีกครั้งจนถึงขั้นต้องผ่าตัดและพักนานถึง สาม เดือนเลยทีเดียวนะครับ แฟนหงส์ถึงกับตะลึงนักข่าวคนดังจาก Sunday World นะครับอย่างเควินพลาเมอร์ซึ่งเป็นกูรูนักข่าวในการย้ายทีมนะครับก็ได้โพสต์ทวิตเตอร์โดยออกมาให้ข้อมูลที่น่าตกตะลึงและน่าปลื้มใจเลยนะฮะก็บอกว่าวงในนะครับได้บอกว่ากองกลางในวัย สิบเก้า ปีก็คือจูดเบลลิงแฮมนะครับโดยน่าจะเสร็จลิเวอร์พูลนะครับโดยลิเวอร์พูลเป็นเต็งจ๋าที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมและตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังพยายามทำทุกอย่างที่จะบรรลุข้อตกลงดีลนี้ให้ได้ในตอนนี้เลยก็คือในตลาดเดือนมกราคมนี้เลย ทางด้านของเควินพลาเมอร์นะครับจากเซนเวเวิลด์นะครับไม่ค่อยได้ออกมา โพสต์แบบนี้สักเท่าไหร่นักนะครับแสดงว่าข่าวนี้น่าจะชัดเจนนะครับลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่งเลยที่จะคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมนะครับขอให้เป็นจริงๆนะฮะเพราะต้องการคว้าตัวจริงๆส่วนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับลงตัวนะฮะพ่อก็ชื่นชอบลิเวอร์พูลคุณแม่ก็ชื่นชอบลิเวอร์พูลลูกชายก็ชื่นชอบเจอร์เก้นคล็อปนะครับ แล้วก็เจอร์เก้นคล็อปนั้นเคยโทรไปคุยเป็นการส่วนตัวเลยนะครับอันนี้ต้องลุ้นกันแล้วนะครับติดอยู่อย่างเดียวนะฮะที่ ได้กล่าวไปนั่นก็คือเรื่องของค่าตัวนั่นเองนะครับตอนนี้นะฮะลิเวอร์พูลก็ ทิ้งดีลนี้ทิ้งห่างเรอัลมาดริดไปแล้วนะครับเพราะเรอัลมาดริดนั้นไม่กล้าสู้ราคานี้นะฮะ ครอบครัวนั้นเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดในการตัดสินใจเรื่องอนาคตของจูดเบลลิงแฮมว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปในอาชีพการงานของเขาจากนี้และดูเหมือนว่าทั้งเบลลิงแฮมและครอบครัวของเขาได้ทำการตัดสินใจแล้วว่าเขาจะมีอาชีพที่สดใสและยอดเยี่ยมได้อย่างแน่นอนภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปที่สโมสรลิเวอร์พูล การย้ายเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์อาจจะไม่ใช่ข้อเสนอที่ให้ค่าเหนื่อยมากที่สุดสำหรับผู้เล่นและเอเย่นต์ส่วนตัวของเขาคุณพ่อแต่เป็นที่ชัดเจนว่าครอบครัวเบลลิงแฮมนั้นมีความกระตือรือร้นที่จะทำให้อาชีพของเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วและเชื่อมั่นว่านั่นจะทำให้เขามีชื่อเสียงอย่างมากและได้รับรายได้เพิ่มขึ้นมากมายจากสิ่งต่างๆที่จะเข้ามา เบลลิงแฮมสร้างสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นทั้งในและนอกสนามกับจอร์แดนแฮนเดอร์สันกัปตันทีมลิเวอร์พูลและเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในการแข่งขันฟุตบอลโลกที่กาตาร์และความคิดที่ว่าณตอนนี้เขาสามารถเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งกัปตันทีมลิเวอร์พูลในทีมของเจอร์เก้นคล็อปที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การตัดสินใจของเขาเปลี่ยนไปและมุ่งมั่นที่ย้ายไปที่นั่นเท่านั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้นะฮะ จูดเบลลิงแฮมคือคำตอบเดียวนะฮะท่านผู้ชมรอนะฮะผมก็ให้คำตอบไม่ได้ว่าจะคว้าตัวมาได้หรือไม่แต่กระแสข่าวเนี่ยมาแบบ ลิเวอร์พูลที่เดียวเลยนะฮะก็คิดเอาแล้วกันนะฮะผมก็ไม่อยากพูดมากเดี๋ยวว่าไอแอดแม่งโมอีกแล้ว นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่สิบสี่ธันวาคมครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ